จริงๆอยากจะร้องกับไมค์มานานแล้วแต่ว่ายังไม่มีโอกาสสักทีนะฮะครั้งนี้เลยแล้วกันถือว่าเป็นงานช่วยเหลือกันเฉพาะกิจนะฮะกล่องยังใส่ได้อยู่นะครับพี่ๆน้องๆฮะยังใส่ได้อยู่นะครับใครที่ยังไม่ได้ช่วยก็ต้องช่วยได้อ่ะ
ครับ ครับ ก็ ครับก็ ก็ถือว่าวันนี้เป็นโอกาสดีนะครับไปร้องเพลงกับต้อลนะครับ
ครับผมขอบคุณเป้ครับขอบคุณเป้ครับครับฮะ
ก็ ครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้าแล้วกันนะครับ
อ่ะโอกาสหน้า
ล้อ ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะ
มีอีกโอกาสหน้าอีกถ้าเกิดจัดงานอีกใช่ไหมวันที่
ได้ยังไงก็ต้องมาไงก็ต้องมาได้
อ่าเดี๋ยวเราชวนกันเรื่อยๆแน่นอนอ่ะ
ครับ เพลงนี้เหมาะกับต้อลมากครับเพราะว่าเพราะว่าเพลงนี้น่าผมเชื่อว่าแฟนๆต้อลหลายๆคนน่าจะชอบนะครับเพลงนี้จะเป็นว่าผู้ป่วยความจำเสื่อมนะ
ทำไมฮะ อ่า ผมไม่แน่ใจว่าผมจะร้องดีเท่าเท่าเป้ต้นฉบับหรือเปล่านะฮะ วันนี้ก็ขออนุญาตให้นักร้องร้องก่อนเลยนะครับ ผมตามไป นะฮะ
ฉันความจำเสื่อม ไม่เคยจำว่าเธอนั้นเคยได้ทำร้ายใจ ไม่เคยจำว่าเธอนั้นเคยทำให้ฉันสักเท่าไรหมดน้ำตา ไปแค่ไหน หากมันรักให้เธอไม่ไปจากฉันได้ ฉันยอม ฉันความจำเสื่อม ไม่เคยจำถ้อยคำที่เธอเคยตัดพ้อยังไง ไม่เคยจะจำที่เธอนั้นทำให้เราร้องจะเป็นจะตายฉันจำไม่ได้ที่ทนเอาดมมากมายเพราะฉัน อาจจะดูไม่ดีนะ ที่ตัวฉันเป็นอย่างนี้ อาจจะดูไม่เข้าที่ที่ยอมให้เธอทำร้ายแต่จะลองมาเป็นฉัน นี่ก็เพียงหนึ่งเหตุผลที่ง่ายได้คือรักเธอเกินกว่าใจ ของตัวเองอาจจะดูไม่ดีนะ ที่ตัวฉันเป็นอย่างนี้ อาจจะดูไม่เข้าที่ที่ยอมให้เธอทำร้ายแต่จะลองมาเป็นฉัน ไม่ต้องหาหรอกเหตุผลที่มากมายแค่รักเธอมากกว่าใครเท่านั้นเอง โอ้โห เอาอีกเปล่าไอ้ต้อลร้องอีกเปล่า เอาอีกเปล่า
จะดีเหรอ
ใครอยากฟังต้อลร้องส่งเสียงให้ต้อลหน่อยเด้อ อ่ะเดี๋ยวให้ต้นแถมให้ต้นแถมไปนะฮะ
ผมว่าอยากเล่นเพลงผมว่าอยากร้องเพลงฮิตๆของไม้สุดๆเพลงนี้มากเลย
มีเพลงไหนที่วงไม้ไม่ฮิตบ้างครับ
เออ จริงๆอ่ะ ฮิตทุกเพลงผมติดตามผลงานตลอด
ผมล้อเล่นนะผม
ล่าสุดล่าสุดมีไปทำให้ของพี่ตุ้ยด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เป็นโปรดิวเซอร์ให้พี่ตุ้ยด้วยนะฮะ
ครับ
ชื่อว่าเพลงอะไรนะฮะ
I miss you ครับ
I miss you นะครับผม
นะครับผม
ร้องได้ด้วย
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง
เฮ้ย
จริง
เล่นอยากฟังต้อนร้องว่ะ
คิดถึงฉันสักครั้งเธอ
เฮ้ย
อะไร
นั่นซิกูล่า
อะไร
นั่นเบาๆ
อะไรก่อนจะไป I miss you ผมอยากร้องเพลง
เอาอันนี้ก่อน
ฮิตสุดๆของไมค์เพลงนี้มาก
ได้ครับ
จริงๆฮิตทุกเพลงแต่ว่าเพลงนี้ผมชอบมากที่สุดเพลงหนึ่งนะฮะ
ได้ครับได้ครับได้ครับมา
วันนี้ต้องมีเปียโนเปียโนไม่มี
เดี๋ยว
เอาเป็นมือ
เป็นมือกีตาร์แทน
มือกีตาร์แทนนะฮะผมว่าทุกคนรู้จักเพลงนี้เหมือนผมนะฮะเรามาช่วยกันร้องดังๆดีกว่า
ได้ครับ ได้ครับ
เอาให้พารากอนเอาให้มาบุญครองได้ยินเลยนะฮะเพลงนี้นะฮะ
มา
มา
คันหู ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่ให้
เออเออเออ
สแครชเลยสแครช
ก็ไม่คิดว่าวงไม่คิดว่าวงมาจะตลกขนาดนี้
เอาไม่ไม่ไม่ใช่เพลงนี้เหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใกล้กันเลยฮะ
ทำไมกรี๊ดดังกันจังเลย